เพราะฉะนั้น จิตของเราเนี่ยมันเป็นช่างปั้นปั้นหม้อนะมันสำคัญนะ เมื่อมันปั้นหม้อขึ้นมาแล้ว ปั้นรูปร่างกายขึ้นมาแล้ว ปั้นเวทนาความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจขึ้นมาแล้วเป็นวิบากของมันน่ะ มันปั้นความทรงจำขึ้นมาแล้วมัน มันปั้นความทรงจำความจำได้หมายรู้ขึ้นมาแล้วนั่นน่ะมันปั้นขันธ์ขึ้นมานั่นน่ะ ในเมื่อมันเป็น ในเมื่อจิตของเรามันเป็นช่างปั้นหม้อแล้วมันปั้นหม้อขึ้นมาแล้วปั้นรูปร่างกายขึ้นมาแล้ว ปั้นเวทนาขึ้นมาแล้วความสุขความทุกข์ในกายในในจิตใจปั้นสัญญาปั้นความทรงจำขึ้นมาแล้วปั้นสังขารความคิดนึกปรุงแต่งดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วขึ้นมาแล้วมันปั้นวิญญาณการรับรู้ความคิดการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายการรับรู้ความคิดมันก็ปั้นหม้อขึ้นมาแล้ว เรียกว่ามันปั้นขันธ์ขึ้นมา จิตธาตุรู้ของเราน่ะมันเป็นตัวภพภพชาติมันเป็นตัวมหาเหตุ ถ้ามรรคญาณอริยมรรคญาณขั้นสุดท้ายนั้นของพระอรหันต์นั้นจะย้อนเข้าไปพิจารณาดับปฏิสนธิจิตวิญญาณตัวนั้นดับปฏิสนธิจิตผู้รู้นั่นแหละ มันเป็นปฏิสนธิวิญญาณไม่ใช่วิญญาณในขันธ์ห้าไม่ใช่วิญญาณการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายไม่ใช่การรับรู้ทางความคิด การรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายการรับรู้ทางความคิดนี่เป็นเงาของมันเท่านั้นเป็นวิญญาณขันธ์เป็นผู้รู้เหมือนกันแต่ มันไม่ใช่ผู้รู้ที่แท้จริง มันเป็นวิญญาณขันธ์มันไม่ใช่ปฏิสนธิวิญญาณปฏิสนธิจิตวิญญาณของเราอ่ะคือธาตุรู้ดั้งเดิมนั่นน่ะมันเป็นช่างปั้นหม้อ มันปั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขึ้นมาปั้นกายเวทนาจิตธรรมขึ้นมามันเป็นวิบาก มันกลายเป็นวิบากไปแล้ว กายเวทนาจิตธรรมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นวิบาก เพราะต้องเอาช่างปั้นหม้อนั่นแหละ ให้มันพิจารณาดูว่ามาว่าหม้อใบเนี่ยมันจะแตกไหม หม้อใบเนี่ยคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นน่ะคือกายคือเวทนาคือความคิดคือธรรมอารมณ์นั่นน่ะ ดูว่า หม้อที่มันหลงปั้นขึ้นมาเนี่ยมันต้องแตกไหมหม้อใบเนี่ยต้องแตกไหม นั่นน่ะ เพราะมันมีช่างปั้นหม้อ เออถ้าไม่มีช่างปั้นหม้อเป็นตัวการเนาะหม้อมันก็ไม่เกิด เพราะมันมีช่างปั้นหม้อ ถ้าช่างปั้นหม้อถูกฆ่าตายแล้วมันไม่มีหรอกหม้อเล็กหม้อน้อยหม้อใหญ่ ก็มันไม่มีคนปั้นหม้อขึ้นมา ก็มันไม่มีช่างปั้นหม้อไปไปเอาดินมาปั้น เป็นภาชนะดินเป็นหม้อดินขึ้นมาเนี่ย หม้อดินภาชนะดิน มันก็ไม่มี มันจะเกิดมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนเป็นภาชนะดินเป็นหม้อดินขึ้นมาไม่มีทางหรอก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปร่างกายเป็นต้น อาศัยช่างปั้นหม้อ จิตธาตุรู้ของเรามันเป็นช่างปั้นหม้อ นี่ จึงว่าจิตนั้นมันเป็นช่างปั้นหม้อที่สำคัญมาก ถ้ามันย้อนทำลาย ถ้ามันย้อนทำลายดับตัวมันแล้วมันก็ มันก็จะสิ้นสุดเท่านั้นแหละ นั่นแหละ อันนั้นมันเป็นภูมิธรรมขั้นละเอียดมากที่จะเกิดปัญญาญาณมันจะย้อนย้อนพิจารณาดับตัวมันเอง สภาวะพระนิพพานมันก็เปิดเผยขึ้นมานั่นน่ะ เออมันจะรู้จัก แล้วเวลาท่านแสดงธรรมเนี่ยเราก็จะเห็นเวลาฟังธรรมะ เอ่อทางภาคปฏิบัติเนี่ยถ้าพระท่านมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณเนี่ยแสดงธรรมเนี่ย เราก็จะเห็นช่องทางไปกันเลยเราก็จะเห็นช่องทางไปกันได้ ไม่ควรที่จะท้อแท้ใจ นี่มันช่างปั้นหม้อมันป้อนปั้นหม้อขึ้นมาแล้ว ก็ให้ช่างปั้นหม้อนั่นแหละ มันพิจารณาหม้อดินดูว่าหม้อดินเนี่ยมันต้องแตกไหม เราก็ต้องแตกแน่นอนไม่มีเหลือ จะเป็นหม้อเล็กหม้อน้อยหม้อใหญ่ ถ้าลองทำยกไปยกไปยกมา ยกหม้อดินเล็กน้อยใหญ่ยกไปยกมา ถ้าทำหล่นมันก็ มันก็แตกนั่นแหละถ้าทำหล่นก็แตกหม้อเล็กก็แตกหม้อใหญ่หม้อน้อยแตกหมด นั่นนะหมายถึง จิตซึ่งเป็นช่างปั้นหม้อเนี่ย หลงมาปั้นหม้อปั้นร่างกายขึ้นมาแล้วเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปร่างกาย รูปร่างกายเด็กบ้างรูปร่างกายเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้างรูปรูปร่างกาย รูปร่างกายวัยกลางคนบ้างรูปร่างกายวัยแก่ชราบ้าง แต่ประคับประคองร่างกายไม่ดี ภาชนะใบนี้คือร่างกายก็ต้องตายถ้าอยู่อย่างประมาทก็ตายเร็วเด็กก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีตายตายได้หมด ถ้าประคับประคองไม่ดีเกิดมาแต่เล็กแต่น้อย ก็ต้องอาศัยมารดาบิดาประคับประคองประคับประคับประงมอาศัยคนอื่นช่วยประคับประงมประคับประคองไม่งั้นเราภาชนะใบเนี่ยมันต้องแตกแน่นอน ร่างกายเราต้องตายแน่นอนน่ะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เป็นทารกนั่นน่ะ มันยังพึ่งตัวเองไม่ได้มันยังดูแล มันยังดูแลตัวเองไม่ได้น่ะ ต้องอาศัยบิดามารดา เอ่อเลี้ยงดูมา นั่นน่ะบิดามารดาจึงเป็นพระอรหันต์ของลูกไง ซึ่งลูกจะต้องกตัญญูกตเวทีไง เออนั่นน่ะพระอรหันต์ในบ้าน แล้วเราก็รู้กันไว้เราจะได้ดูแลพระอรหันต์ในบ้านให้มันดี ตอบแทนท่าน มันสุดยอดแล้ว อย่างน้อยก็ นั่นแหละนะ ตอนเล็กตอนน้อยต้องอาศัยบิดามารดาเลี้ยงดูมาประคับประหงมน่ะนะเห็นไหม ก็ช่วยกันปั้นขึ้นมานั่นแหละก็ธรรมดา เราเกิดมาจากบิดามารดาบิดามารดาก็สร้างเราขึ้นมานั่นแหละ ต้องอาศัยสเปิร์มของพ่ออาศัยไข่ของแม่ ดวงจิตของเราเป็นช่างปั้นหม้อมันมาร่วมกัน มันเป็นสายบุญสายกรรมนั่นน่ะมันเกี่ยวพันกันมา มึงจะมัน มันจึงได้เกิดมา อาศัยอยู่ด้วยกันนั่นน่ะ บิดามารดาก็ช่วย กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเรามา จนเราเติบโตขึ้นมาจนเราพึ่งตัวเองได้ ตอนนั้นเราก็ต้องดูแล ดูแลของเราเอง พอเราหลงเข้ามาแล้วเนี่ย หลงเข้ามามีส่วน เป็นซึ่งเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียว แต่ถ้าไม่ไม่มีสเปิร์มของพ่อไม่ไม่มีไข่ของมารดา โอ้มันก็มาไม่ได้เหมือนกันนะ มันก็เกิดไม่ได้ เออมันเกิดไม่ได้แต่ถ้าไม่มีจิตของเราเข้ามา มันก็เป็นรูปเป็นร่าง เป็นตัวเป็นตนเป็นเนื้อเป็นหนัง เป็นรูปร่างกายเป็นตัวมนุษย์ขึ้นมาไม่ได้เลย คิดดูแล้วกัน มันอาศัยกันนามรูปมันอาศัยกันอยู่อย่างนั้นจิตของเรานั่นน่ะ มันเป็นนาม มันเป็นนามเดิม มันเป็นนามเดิม มันเป็นนามเดิมที่ร้ายกาจมันเป็นนามเดิมของของจักรวาลนั่นน่ะ มันเป็นนามเดิมน่ะ มันเป็นนามเดิมของจักรวาล ของจักรภพนั่นน่ะ เออมันเป็นนามเดิมของจักรวาลของจักรภพนะ เออคือมันเป็นจักร จิตของเราเนี่ยมันเป็นตัวจักรอย่างหนึ่ง เหมือนกับตัวจักรอย่างหนึ่งมันเป็นตัวขับเคลื่อน ถ้าตัวขับเคลื่อนเนี่ย มันจะต้องสร้างมรรคยาน ขึ้นไปย้อนไปแล้วก็พลิกทำลายตัวมัน เข้าถึงสภาวะที่ พ้นไปหลุดไปนั่นน่ะมันก็จะไม่มีการเกิดนั่นคือระดับ การเจริญอริยมรรคขั้นสุดท้ายขั้นพระอรหันต์ ที่จะรู้แจ้งสภาวะพระนิพพานนั่นน่ะ แล้วก็ทำได้กันทั้งนั้นน่ะแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังท่านชี้แจงแสดงธรรมนั่นแหละ แล้วเราก็จะเข้าใจหนทางสว่างหนทางไป นามรูปมันอาศัยกันตั้งไหนแต่ไรมาแล้ว จิตใจของบิดามารดาเราเขาก็ไม่รู้แจ้งหรอก จิตใจของบิดามารดาเราก็เต็มเปี่ยมไปด้วยอวิชชาตัณหาอุปทานเต็มเปี่ยมไปด้วยความหลงเหมือนกัน โอ้มันวัฏจักรนี่มันยาวนานจริงๆนะ เราจึงควรเบื่อหน่ายในการเกิดน่ะ ท่านบอกว่าพระศาสดาท่านว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป เมื่อสัตว์ ยังไม่สลัด ความพอใจ ในสังขารออก ความทุกข์ย่อมจะติดตามไปอีกแน่ๆเหมือนกับเห็ดซึ่งโผล่จากดินก็นำดินติดมาด้วย ก็การเกิดทุกภพทุกชาติอ่ะ มันก็นำความทุกข์ติดมาด้วยมันก็เหมือนกับพระเหมือนกับเห็ดซึ่งโผล่จากดินน่ะก็นำดินติดมาด้วยก็คือการเกิดทุกภพทุกชาติมันก็นำความทุกข์ประจำสังขารติดมาด้วยนั่นน่ะ จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอย นั่งนานก็โอ้โห เกิดความทุกขเวทนาขึ้นมา แล้วก็อย่าไปนั่งขยับให้มันรู้จักพิจารณาความทุกข์นั้น นั่งให้มารมันค้าม เมื่อนั่งนานๆไปถ้ามันเกิดความทุกข์ก็อย่าไปขยับให้มันง่ายๆนั่งให้มันถึงที่สุดอย่างต่ำหนึ่งชั่วโมงนั่งให้กันได้ นั่งให้มันได้กัน เราจะได้เจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาในความทุกข์นั้น มันจะได้ผลได้กำไร ชาวนาน่ะนะเขาจะต้องมีที่ทำนาของเขาใช่ไหม เขามีที่ทำนา เขามีที่ทำนาเขามีที่หว่านกล้าเขามีที่ดำนาแล้วเขาก็ดำนาลงไป ผลผลิต มันก็งอกงามออกมาเกิดรวงข้าวขึ้นมา รวงข้าวก็สวยงามถ้าเข้าใจดูแล้วแล้วเข้าใจดูต้นกล้าต้นไม้ ต้นกล้าแล้วเราก็ เอ่อข้าวมันก็ออกออกรวงสวยงาม ออกรวงเต็มเม็ดเต็มหน่วย เช่นกัน การปลูกสร้างมรรคผลนิพพานขึ้นมาในใจของเรานั่นน่ะเราจะปลูกสร้างโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามรรคสกิทาคาผลพระอนาคามรรคพระอนาคาผลน่ะ เราจะปลูกสร้างธรรมขึ้นมาในใจของเราเนี่ย อริยมรรคอริยผล ธรรมมันจะเจริญขึ้นในใจของเราเนี่ย เราก็ต้องรู้จัก ที่ปลูกสร้างธรรมขึ้นมาในใจ ที่ปลูกสร้างธรรมขึ้นมาในใจคืออะไร ก็คือกาย ก็คือร่างกายผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย นั่นแหละ ที่ปลูกสร้างธรรมที่เจริญสติสมาธิปัญญาถ้าเราเจริญสติสมาธิปัญญา ในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกในร่างกระดูกทุกส่วนในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั่นแหละคือการปลูกสร้างธรรม ร่างกาย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกร่างกระดูกสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายความอึดอัดในร่างกายนั่นแหละ ที่ปลูกสร้างธรรมขึ้นมาในใจ เหมือนกับชาวนาเขาจะต้อง เขาจะต้องเขาเขาจะปลูกข้าวเขาจะได้รวงข้าวกินเขาก็ต้องมีที่ดำนาถ้าที่ดำนาเขาไม่มีน่ะ ถ้าที่ดำนาไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะไปปลูกข้าวกันที่ไหน แล้วรวงข้าวมันจะไปได้ยังไงอ่ะคือผล การปลูกข้าวก็ไม่มีเมื่อการปลูกข้าวไม่มี ผลคือรวงข้าวมันจะมีไหมไม่มี การปลูกสร้างมรรคน่ะถ้าไม่มีผลมันก็ไม่มี การปลูกสร้างมรรคสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญา มันไม่ตั้งลงในกายเวทนาจิตธรรมแล้วเนี่ย เมื่อสติสมาธิปัญญาตั้งลงในกายเวทนาจิตธรรมมันไม่มีเมื่อเหตุมันไม่มีผลอริยผลมันจะมีได้ไง เช่นกัน เทียบเคียงได้เป็นอุปมาธรรมได้อย่างนี้เลย เราจะมีธรรมในใจของเรา เราจะสร้างธรรมในใจให้เกิดขึ้นนั่นน่ะ เราจะต้องมีที่ปลูกสร้างธรรม เราจะต้องมีที่ มีพื้นที่พื้นที่ที่จะให้สร้างธรรมนั้นคืออะไร ก็คือร่างกายทั้งหมดผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นร่างกระดูกสภาวะเย็นร้อนแข็งสุขทุกความสบายไม่สบายในร่างกาย นั่นคือพื้นที่ปลูกสร้างธรรม เป็นพื้นที่ปลูกสร้างสติสมาธิปัญญา ความสุขความทุกข์ในร่างกาย มันเป็นที่ปลูกสร้างกิเลสด้วย ร่างกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันเป็นที่ปลูกสร้างกิเลสด้วย แล้วมันก็เป็นที่ปลูกสร้างธรรมด้วย เออตอนนี้เรามาได้ยินได้ฟังธรรมแล้ว เรา ได้ยินได้ฟังเราเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเราก็ลองไปดำเนินไปปฏิบัติดู ธรรมะคำสั่งสอนของท่านเป็นสาธารณะแล้วเราแล้วเราก็ไปปลูกสร้างสติสมาธิปัญญาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของเราจริงๆนั่นมันจะเป็นธรรมะส่วนบุคคล มันจะเป็นจปัจจตังรู้เห็นจำเพาะใจของเรามันจะได้มรรคได้ผลจำเพาะการกระทำของเรานั่นแหละ ความสุขความทุกข์ในร่างกายความสุขความทุกข์ในจิตใจความคิดดีความคิดชั่วไม่ดีไม่ชั่วธรรมารมณ์ สัญญาความทรงจำในอดีตนั่นธรรมารมณ์ นี่แหละ เป็นที่ปลูกสร้างธรรมขึ้นมาในใจ เป็นที่ปลูกสร้างสติสมาธิปัญญา เราตั้งสติสมาธิปัญญาลงในกายเวทนาจิตธรรมลงในความคิดลงในธรรมอารมณ์ตั้งสติสมาธิปัญญาลงในจิตลงในความคิดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่วตั้งสติสมาธิปัญญาลงในธรรมอารมณ์ นั่งไปนานๆยามเวลามันเกิดความทุกข์ อย่างแสนสาหัสขึ้นมานั่นอย่าไปขยับเขยื้อนให้มัน นั่งให้มารมันค้ำ ไม่ใช่เราไปค้ำต่อมาร มารคืออะไรมารคือความยึดมั่นคือตัณหาคือความยินดีคือความยินร้ายมารคือความหลงมารคือความเห็นผิด มันเป็นมาร แล้วเราจะรบเอาชนะมารนั่น นั่งให้มารมันค้ำ อย่างน้อยอย่างต่ำหนึ่งชั่วโมงใครไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ถ้าใครเจ็บป่วยเจ็บไข้ก็นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้ก็ต้องนั่งไม่ให้ขยับอย่างน้อยต้องให้นั่งมันระงับกายสังขาร ให้มันนั่งนิ่งไม่ให้มันไหวติงนั่งให้มันทนนานถึงที่สุด จึงขยับเขยื้อนให้มัน ไม่ใช่ไปขยับเขยื้อนให้มันง่ายๆ ต้องเข้าใจเช่นนั้น เนี่ย มันประเสริฐ แผ่นดินที่ดินดำนาเขาจะต้องมี ชาวนาจึงจะปลูกข้าว ปลูกข้าวแล้วก็ได้รวงข้าวเป็นผลขึ้นมา นั่นแหละ พื้นที่ปลูกสร้างมรรคผลนิพพานเราก็ต้องมีพื้นที่พื้นที่ปลูกสร้างมรรคแล้วมันจะเกิดผลผลคือสภาวะเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางกายเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางเวทนา เข้าถึงสภาวะปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งปล่อยวางการรับรู้ความคิดทั้งหมดเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางทรงสภาวะการปล่อยวางอยู่เช่นนั้น ถ้ามันทรงสภาวะการปล่อยวาง ขั้นโสดาบันสกิทาพระอนาคามีแล้วก็มันก็สุดยอดเท่านั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้น นั่นคือผล จิตเข้าถึงสภาวะ การปล่อยวางกายปล่อยวาง ความสุขความทุกข์ในกายจิตเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางความคิดทั้งหลายทั้งปวงอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดสุดปล่อยวางทรงสภาวะการปล่อยวางอยู่อย่างนั้นทั้งกลางวันคืนสว่างโล่ไม่มีทั้งกลางวันกลางคืน ยกเว้นเวลาหลับเท่านั้น แล้วเราทำมันเป็นสมบัติของเรา ใครเป็นคนทำ ก็สติของใครล่ะ เราเป็นผู้เจริญสติเจริญสมาธิเราเป็นผู้ภาวนาของเราเราพิจารณากายลงไปจริงๆเวทนาพิจารณาความคิดจริงๆพิจารณาธรรมอารมณ์จริงพิจารณาลงสู่ไตรลักษณ์จริงๆเราทำตามรอยพระอรหันต์ ทำตามพระพุทธเจ้าแล้ว อริยมรรคอริยผลมันจะเป็นสมบัติส่วนบุคคลมันจะเป็นสมบัติส่วนตัวของเรา พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วเนี่ยถ้าเราได้เนี่ยท่านก็บอกว่าถ้าใครได้มรรคผลนิพพานน่ะนะของใครของมันนะ ท่านนิพพานไปแล้วท่านก็ไม่เอามรรคผลนิพพานของใครไปหรอกถ้าใครสร้างมรรคสร้างผลสร้างนิพพานเกิดขึ้น นิพพานสร้างไม่ได้ นิพพานคือสภาวะการดับดับจิตดับดับความรู้สึกนึกคิดดับจิตดับเจตสิกหมด สร้างไม่ได้ มรรคผลขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยสร้างได้ มันยังเป็นการสร้าง มรรคผลขั้นที่หนึ่งที่สองที่สาม มันเป็นการสร้าง พระพุทธเจ้าท่านไม่เอาของใครไปหรอก ที่ปลูกสร้างธรรมของเราเราต้องรู้ เมื่อจิตมัน มันมามันมันเป็นช่างปั้นหม้อ มันสร้างภาชนะของมันขึ้นมาแล้ว คือรูปร่างกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็พิจารณาวิบาก พิจารณาปล่อยวางวิบากให้หมด พิจารณาปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรมให้หมด ที่ทำมาหากินมันต้องมี ที่ปลูกสร้างธรรมของเรา ที่ปลูกสร้างธรรมขึ้นมาในใจ คือกายคือเวทนาคือความคิดคือธรรมอารมณ์เนี่ย เป็นที่ปลูกสร้างสติสมาธิปัญญาของเรา เราไม่ควรท้อแท้ใจของเรา นั่นนะปลูกสร้างมันเข้าไป ที่สำคัญนะ ก็รู้จักทำความสงบควบคู่กัน ทำความสงบควบคู่กันนะมันสำคัญ เพราะเรารู้อยู่แล้ว เราจะต้องหนักแน่นในการกระทำของเรา มีศรัทธาเป็นหัวจักรนั่นแหละ ศรัทธาเป็นหัวจักรเหมือนกับหัวรถไฟนั่นนะ ถ้าหากขาดหัวจักรแล้วเนี่ยมันก็นำขบวนมันไปไม่ได้แล้ว แต่ศรัทธาในที่นี้มัน ศรัทธาในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพระพุทธเจ้าของพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายนั่นศรัทธาในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาในธรรมส่วนบุคคลของครูบาอาจารย์ นั่นแหละ แล้วเราก็ศรัทธาในการปฏิบัติศรัทธาในภาวนา ศรัทธาในการเจริญสติสมาธิปัญญาของเรา พื้นที่ เพราะฉะนั้นเราอย่าหวาดกลัว ในอุปสรรคทั้งหลาย ที่จะเกิดขึ้น ในในระหว่างการปฏิบัตินั้น เออความทุกข์เกิดขึ้นมานั่นแหละ มันติมันเป็นที่เจริญ ของสติสมาธิปัญญาเจริญสติสมาธิปัญญาเข้าไปที่นั่น นั่นแหละ แล้วมันจิตมันจะเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางได้ของมันนะ มันจะเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางทรงสภาวะการปล่อยวาง ระดับพระโสดาบันมันก็ มันพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาความคิดพิจารณาธรรมอารมณ์ทำมันสมดุล มันจะเข้าถึง เข้าถึงสภาวะการปล่อยวาง ทรงสภาวะการปล่อยวางระดับโสดาบันมันก็ปล่อยวางกายปล่อยวางเวทนาปล่อยวางความคิดปล่อยวางธรรมอารมณ์ มันเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางมันเป็นผล ให้รู้ชัดในสภาวะการปล่อยวางอย่างนั้นถ้าหากว่ามันเกิดขึ้น รู้ชัดสภาวะการปล่อยวางเป็นอารมณ์ การเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางของพระโสดาบันมันก็ปล่อยวางระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละปล่อยวางกายปล่อยวางเวทนาปล่อยวางความคิดปล่อยวางการรับรู้ความคิดวิญญาณขันธ์ ปล่อยวางธรรมอารมณ์สัญญาธรรมอารมณ์มันปล่อยวางได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันทรงสภาวะการปล่อยวางดีขึ้นแล้วสภาวะ ถ้ามันทรงสภาวะการปล่อยวางดีขึ้นระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือพระสกิทาคามี ถ้ามันทรงสภาวะการปล่อยวาง กายเวทนาจิตธรรมปล่อยวางความคิดดีชั่วปล่อยวางการรับรู้ความคิดวิญญาณขันธ์ปล่อยวางธรรมอารมณ์ถ้ามันทรงสภาวะการปล่อยวาง ไม่เกี่ยวข้องกับความคิดใดๆเลย ทั้งความคิดอย่างหยาบอย่างกลางแม้ความคิดอย่างละเอียดสุด เอ่อเท่าอนู มันเป็นอนูอย่างละเอียด ความคิดทั้งหมดอะถ้ามันทรงสภาวะการปล่อยวางอยู่เช่นนั้น ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนยกเว้นเวลาหลับเท่านั้นทรงสภาวะการปล่อยวางอยู่เช่นนั้น ไม่เกี่ยวข้องกับความคิดนึกปรุงแต่งเลยแม้ละเอียดที่สุด ไม่เกี่ยวข้องกับการรับรู้เรื่องราวต่างๆของความคิดไม่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเลย มันก็คือ เรียกว่าทรงสภาวะการปล่อยวาง ระดับพระอนาคามี ราคะโทสะความหลงในกายในเวทนาในความคิดในในการรับรู้ความคิดในธรรมอารมณ์ ในสัญญาธรรมอารมณ์เรื่องราวของความรักความชังความหลงในอดีตมันจะดับหมดเลย มันทรงสภาวะของการปล่อยวางอยู่อย่างนั้น ด้วยมหาสติมหาปัญญารู้ชัดในสภาวะการปล่อยวางเป็นอารมณ์ทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างนั้นยกเว้นเวลาหลับเท่านั้น นั่นแหละ นั่นคือระดับของพระอนาคามี จากพระอนาคามีนั้น ก็ยังมีละเอียดขึ้นไปอีกอย่างนี้ แล้วการที่จิตจะเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางทรงสภาวะการปล่อยวางกายปล่อยวางเวทนาปล่อยวางความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจจิตจะเข้าถึงทรงสภาวะ ของการปล่อยวางความคิดทั้งหลายทั้งปวงทรงสภาวะการปล่อยวางธรรมอารมณ์ทรงสภาวะการปล่อยวาง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทรงสภาวะการปล่อยวาง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพระโสดาบัน จิตจะเข้าถึง การทรงสภาวะการปล่อยวางระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพระสกิทาคามีจิตจะเข้าถึงทรงสภาวะการปล่อยวางระดับพระอนาคามีปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรมปล่อยวางความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจปล่อยวางความคิดทั้งหลายทั้งปวงหมดปล่อยวางการรับรู้ความคิดทั้งหมด ความคิดอย่างหยาบอย่างละเอียดสุดปล่อยวางหมด ทรงสภาวะการปล่อยวางอยู่เช่นนั้นสภาวะการปล่อยวางจะไม่เกี่ยวกับกายเวทนาจิตธรรมไม่เกี่ยวกับความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เกี่ยวกับวิญญาณการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายไม่เกี่ยวกับการรับรู้ทางความคิด นึกปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวกับธรรมอารมณ์ทั้งสิ้น อยู่เหนือกายเวทนาจิตธรรมนั้น ตั้งแต่พระโสดาบันตั้งแต่เออ ตั้งแต่พระโสดาบัน สกิทาคาพระอนาคามีจะรู้จัก ในสภาวะเช่นนี้ เอ่อพระเอ่อตทังควิมุตติ ระดับที่กำลังเดินตกแต่งมรรค ก็รู้จักเหมือนกัน แต่มันปล่อยวางทรงสภาวะการปล่อยวางชั่วครั้งชั่วคราว แล้วมันก็คลายตัวออกมาหลงอีกเหมือนเดิม เอ่อปล่อยวางตทังควิมุตติก็เริ่มรู้จักแล้วเหมือนกัน แต่มันจะเข้าถึงทรงสภาวะการปล่อยวางอย่างนี้ ก็อาศัยเหตุ อาศัยมรรค การเข้าถึง สภาวะการปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรมปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งเข้าถึงสภาวะการปล่อยวาง ได้อย่างนั้นน่ะมัน อันนั้นมันเป็นผล แต่ผลมันมาจากไหนก็บอกว่าผลน่ะ มันก็เหมือนกับรวงข้าว รวงข้าวถ้าเกิดว่าไม่ไม่ปลูกข้าวรวงข้าวมันก็ไม่มี แล้วถ้าไม่มีพื้นดินเป็นที่ปลูก ก็ไม่รู้ว่าจะไปปลูกกับอะไร เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า พื้นดิน พื้นดินที่ปลูกสร้างธรรมเนี่ยมันมี พื้นดินที่ปลูกสร้างธรรมคือกายคือเวทนาคือความคิดคือธรรมอารมณ์ของเราเนี่ย เป็นพื้นที่ปลูกสร้างธรรม นั่นน่ะ ในเมื่อพื้นที่ของเรามันมีพร้อมแล้วกายเวทนาความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจโอ้ความคิดดีชั่วธรรมอารมณ์เนี่ย มันเป็นอริยสัจทั้งนั้นแหละ มันเป็นสัจจะความจริง เพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เองให้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมในมรรคมีองค์แปดเนี่ยมันเป็นทางสายตรงที่สุดแล้วมันเป็นทางสายเอก มันเป็นทางของคนที่จะไปผู้เดียวไปไปไปสู่สภาวะพระนิพพานก็ต้องไปผู้เดียวจะเอาใครไปไม่ได้เอาลูกหลานเหลนเอาบ้านช่องไปไม่ได้จะเอาลูกหลานเหลนเอาบ้านช่องเอาผัวเอาเมียเอาสามีภรรยาเอารถลาเอาทรัพย์สมบัติเงินทองไปนิพพานไม่ได้หรอก มันไปทางใจ ขนาดนั้นนะ มันมันเอาอะไรไปไม่ได้ มันทำลายความเป็นตนเองหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเลยแม้แต่คำว่าตนเองนี้ก็ยังไม่มีนะในสภาวะพระนิพพานนี่ หมายงั้นจะเรียกว่าสภาวะพระนิพพานได้ไง ความเป็นตนนี้ต้องดับต้องทำลายหมดเลย เพราะฉะนั้น พื้นที่ปลูกสร้างธรรม จิตที่เข้าถึงสภาวะการปล่อยวาง จิตที่เข้าถึงสภาวะการปล่อยวาง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นโสดาบันจิตที่เข้าถึงสภาวะการปล่อยวาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระสกิทาคามีจิตที่เข้าถึงสภาวะการปล่อยวาง เป็นพระอนาคามีเนี่ย จิตที่จิตที่เข้าถึงสภาวะการปล่อยวางจนชำนาญ ปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรมปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดสุดการรับรู้ความคิดปล่อยวางหมดเข้าถึงสภาวะการปล่อยวาง รู้ชัดในสภาวะการปล่อยวางจนชำนาญ ยืนเดินนั่งนอนนั่น พระอนาคามีความเป็นพระอนาคามีบุคคลก็สมบูรณ์ แล้วต่อไปพระอรหันต์อาหารหันตมรรคอรหันตผลมันก็จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นขึ้นไป แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรอันนั้นมันเป็นผลเหมือนกับรวงข้าวแต่มันอาศัยการปลูกต้นข้าวก่อน คืออาศัยการปลูกต้นข้าวก่อนคืออาศัยการปลูกธรรม เอออาศัยการปลูกธรรมปลูกสติปลูกสมาธิปลูกปัญญา ลงในกายเวทนาจิตธรรม ทำจิตให้สงบเข้ามาเป็นหลักเข้า จิตสงบอยู่กับลมหายใจเข้าออก แล้วก็ออกพิจารณากายบ้างพิจารณาเวทนาบ้าง พิจารณาความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจบ้าง พิจารณาความคิดบ้างพิจารณาธรรมลมบ้างนั่นแหละ ปลูกธรรมปลูกต้นข้าวแล้วมันจะมีรวงข้าว ปลูกต้นข้าวแล้วมันจะมีรวงข้าวรวงข้าวมันเป็นผล เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีต้นข้าวรวงข้าวมันก็ไม่มี เมื่อมีต้นข้าวแล้วก็ต้องดูแลรักษาต้นข้าวด้วยนะต้องดูแลรักษาสติรักษาสมาธิรักษาปัญญาด้วยนะ ไม่ใช่ไปปลูก เออปลูกต้นข้าวแล้ว ไม่ดูแลรักษาต้นข้าวให้ดี ปล่อยให้อะไรมันมากัดมากินต้นข้าวก็ตายกันพอดี ใช่ไหม เราเป็นผู้ปลูกสร้างศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาเราปลูกเป็นผู้ปลูกสร้างสติสมาธิปัญญาลงในกายเวทนาจิตธรรมนะแล้วเราก็ต้องรักษาสติ ด้วยรักษาสมาธิของเราด้วยต้องรู้จักรักษาสติ ทั้งยืนเดินนั่งนอนรู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน มีโอกาสนั่งสมาธิไปรู้ชัดในลมหายใจเข้าออกสติในกายเวทนาจิตธรรมสติในความคิดสติปัญญาในความคิด สติปัญญาในธรรมอารมณ์ ต้องรู้จักรักษามันด้วย เมื่อเราเข้าใจปลูกสร้างสติสมาธิปัญญาแล้วต้องเราต้องรู้จักรักษามันด้วย นั่นน่ะรักษาสติรักษาสัมปชัญญะ เออเรารักรักษาสมาธิแล้วก็ทำเพิ่มเติมด้วย เจริญเพิ่มเติมด้วย รู้จักเจริญแล้วก็ต้องรู้จักรักษาแล้วก็เจริญเพิ่มเติม รู้จักเจริญสติสมาธิปัญญาแล้วพิจารณากายเวทนาจิตธรรมแล้วก็ต้องรู้รู้จักรักษา เมื่อรู้จักรักษาแล้วก็ต้องรู้จักเจริญมากยิ่งขึ้นไปมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะ อย่าลืม ไม่ใช่ว่า ปลูกเป็นแล้วก็ไม่ดูแลรักษา ไม่มีทางหรอกผลไม้นะมันจะเกิด อืมผลไม้ฝันไปเถอะ อืมฝันเห็นดวงจันทร์ดวงดาวดวงอาทิตย์ไปเถอะเออไปฝัน ฝันลมๆแรงๆแต่นี่มันไม่ใช่ความฝัน มันไม่ใช่ความฝันเพราะอะไร เพราะเราทำจริงๆของเราเจริญสติรู้ชัดกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันจริงๆ สติระลึกในกายในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายสติปัญญาไปพร้อมกันระลึกพิจารณา สติเพื่อความสงบก็รู้ว่าเพื่อความสงบเมื่อสงบก็รู้ชัดในความสงบ นั่นน่ะเพิ่มพูนสติเพิ่มพูนสมาธิเพิ่มพูนความสงบของเรา เพิ่มพูนปัญญาพิจารณากายเป็นอารมณ์ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกร่างกระดูกสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย พิจารณามันเป็นอารมณ์อยู่อย่างนั้น ระหว่างที่พิจารณากายผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย ความคิดมันดันโผล่ขึ้นมาทำอารมณ์ดันโผล่ขึ้นมาก็ปล่อยวางกายไปพิจารณาจิตไปพิจารณาความคิดพิจารณาทำอารมณ์อยู่อย่างนั้นนั่นแหละ นั่นคือ การที่รู้จักรักษาต้นข้าวบำรุงดูแลรักษาต้นข้าวต้นข้าวมันก็เจริญเติบโตของมัน ออกดอกออกรวงขึ้นมางดงาม เออรวงก็ รวงข้าวมันก็เต็มนั่นมันเป็นผล หมายถึงว่าจิตจะเข้าถึงสภาวะการปล่อยวางเป็นโสดาบันสกิทานาคาพระอรหันต์นั่นน่ะ มันก็ต้องอาศัยเหตุ สติสมาธิปัญญาของเรา